สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็ผมอยากมีการมาแบ่งปันนะครับในเรื่องหัวข้อของการสร้างชีวิตเพื่อนิรันดรนะครับในพระวจนะพระเจ้านะครับตอนนี้ผมยกมาอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบสองนะครับเป็นการพูดถึงการสร้างชีวิตบนรากฐานที่ถูกวางไว้ดีแล้วคือพระเยซูนะครับในข้อสิบสองบอกว่านะครับและบนรากนั้นถ้าผู้ใดจะก่อขึ้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งหรือฟางนี่นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าชีวิต christian นะครับวางบนรากฐานความเชื่อคือพระเยซูแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราก่อร่างขึ้นบนความเชื่อที่ถูกต้องเนี่ยหลายคนก่อร่างขึ้นด้วยวัสดุแบบนึงบางคนก่อร่างขึ้นด้วยวัสดุอีกแบบนึงนะครับจริงๆบริบทตอนนี้มาจากการก่อสร้างในกรุงโรมนะครับ ในกรุงโรมปัจจุบันนะครับถ้าใครไปเยี่ยมนะครับก็จะเห็นว่ามีหลายอาคารเลยนะครับที่ยังสามารถจะยืนอยู่ได้นะครับเป็นหิน แล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับอย่างโคลอสเซียมผมไปนี่นะครับหินก้อนใหญ่เท่าตัวผมเลยนะครับ วิหารพาร์เทนอนนะครับที่อยู่ตรงกลางเมืองแล้วก็โรมันฟอรัมที่เป็นจุดที่ติดกับโคลอสเซียมนี่นะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังยืนตระหง่านอยู่แล้วก็ไม่มีท่าทีเลยนะครับว่ามันจะพังทลายพี่น้องสิ่งเหล่านี้สร้างมาแล้วกว่า สองพัน ปีนะครับก็ยังคงอยู่ ดูเหมือนกับสิ่งก่อสร้างเหล่านี้นะครับจะอยู่ไปได้แบบนิรันดรเลยดูเหมือนจะไม่มีวันพังนะครับผมไปโคลอสเซียมนี่นะครับหินก้อนใหญ่มากๆแข็งแรงมากๆนะครับเหตุผลเดียวเลยนะครับที่มันยังอยู่ได้ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานเกือบ สองพัน ปีนี้นะครับเพราะว่าวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนี่เองนะครับแน่นอนครับใน กรุงคนโรมเนี่ยตั้งใจนะครับจะสร้างอาคารเหล่านี้ให้เป็นที่จดจำให้เป็นตัวที่บอกถึงเกียรติยศของกษัตริย์ของเขานะครับจึงใช้วัสดุที่ดีที่สุดในการก่อสร้างเพื่อถวายเกียรติแก่ซีซ่านะครับตึกรัฐสภาราชวังเสา นะครับทุกอย่างเนี่ยตั้งใจโชว์ความยิ่งใหญ่ของโรมหมดเลยนะครับและในความเป็นจริงเนี่ยอาคารเหล่านี้นะครับครั้งหนึ่งนะครับมันเคยมีทองคำประดับอยู่ด้วยแล้วก็มี มีเงินที่เป็นแร่เงินนี่นะครับประดับอยู่ด้วยนะครับ นะครับในกรุงโรมเนี่ยมี อาคารอย่างนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆจริงๆนะครับอืมนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยตอนที่สร้างโคลอสเซียมหรือสร้าง วิหารพาร์เทนอนนี่นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าในเวลานั้นมีการสร้างอาคารอีกประเภทหนึ่งนะครับคือที่พักอาศัยของคนงาน หรือว่าทาสในสมัยนั้นซึ่งสร้างพร้อมๆกันแต่ปัจจุบันนะครับไม่มี ซากบอกว่าไปดูซากบ้านของทาสสมัยโรมันนี่ไม่มีเลยเพราะว่ามันสูญสลายไปหมดแล้วนะครับพอสร้างด้วยไม้ฟางแล้วก็หญ้าแห้งนั่นเองนะครับสร้างด้วยวัสดุที่มีคุณภาพต่ำแล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนี้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ผุพังแล้วก็ใช้การไม่ได้นะครับแตกต่างมากๆเลยกับอาคารที่สร้างด้วยหินสร้างด้วย วัสดุที่อย่างดีนะครับในกรุงโรมนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยคนรวยที่เป็นคนในกรุงโรมนะครับเป็นเมืองที่รวยที่สุดในในในอาณาจักรนี่นะครับก็ไม่อยากทำงานเองเพราะฉะนั้นเขาแน่นอนครับก็ต้องมีการนำพวกทาสที่มาจากอาณาจักรต่างๆนะครับเข้ามาทำงานในกรุงโรมเพื่อจะให้มีการรับใช้เจ้านายมีการสร้างอาคารมีโอกาสได้เป็นทาสในการรับใช้นี่นะครับไปเป็นประมาณเนี่ยทำให้กรุงโรมนะครับมีปริมาณทาสเนี่ยมากถึงสามต่อหนึ่งพูดง่ายๆคนโรมคนหนึ่งจะมีทาสอยู่สามคนโดยเฉลี่ยนี่นะครับกลายเป็นว่ากรุงโรมเนี่ยกลายเป็นเมืองของทาสไปเลยนะครับแล้วก็มีเจ้านายอยู่เพื่อจะให้คนที่เป็นคนงานเหล่านี้รับใช้เจ้านายของเขานะครับ จากการที่มีทาสจำนวนมากเนี่ยมันทำให้สังคมของโรมนะครับมีการแบ่งพื้นที่นะครับคล้ายๆกับกลุ่มที่เป็นอยู่พื้นที่แออัดนะครับหรือว่าเป็นทาสแล้วก็เป็นกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ที่ สวยงามนะครับก็คือคนที่เป็นเจ้านายนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับในการ อยู่อาศัยของทาสเหล่านี้นะครับก็จะมีการสร้างที่อยู่ แบบชั่วคราวเท่านั้นนะครับสร้างเร็วๆแล้วก็ด้วยวัสดุถูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นฟางหรือว่าจะเป็นหญ้าแห้งนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเมื่อผ่านไปเนี่ยนะครับประมาณ พันสองพัน ปีไม่เหลืออะไรอีกเลยให้เรามองเห็นในปัจจุบันนะครับเปาโลเนี่ยเมื่อเดินทางไปในกรุงโรมนะครับเขาก็เห็นสิ่งนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่เขาเห็นในการก่อสร้างนี่นะครับระหว่างคนรวยกับคนจนนะครับเขามองบนโครงสร้างหินของคนรวยแล้วก็มองบนโครงสร้างที่ทำจากไม้ของคนจนเปาโลก็เลยยกอันนี้ขึ้นมาอธิบายให้คนโครินธ์เข้าใจนะครับว่ามันไม่เหมือนกันอาคารแบบนึงนะครับถูกสร้างเพื่อจะให้คงทน อยู่ตลอดไปต้องการสร้างเพื่อนิรันดร์กาลเองนะครับโดยใช้วัสดุที่แข็งแรงที่สุด อีกบ้านหนึ่งนะครับที่สร้างมาบนพื้นที่กรุงโรมที่ที่แข็งแรงข้างล่างเหมือนกันนี่นะครับก็สร้างมาโดยใช้วัสดุที่ชั่วคราว ไม่แข็งแรงถูกที่สุดเพราะว่าไม่คิดว่าจะอยู่ได้ยาวนี่นะครับเปาโลก็เลยเตือนคนโครินธ์ว่าคุณจะสร้างบางอย่างเพื่อนิรันดร์กาล หรือคุณจะสร้างบางอย่างเพื่อจะอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้นมีแค่สองทางเลือกเท่านั้นเองแต่ทั้งหมดเนี่ยวางบนรากของพระเยซูนะครับหรือรากฐานที่ถูกต้องโดยความเชื่อแต่ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยส่งมาถึง christian หรือพวกท่านหรือพี่น้องหรือข้าพเจ้าเองนี่นะครับที่มีความเชื่อถูกต้องในพระเยซูว่าเชื่อพระเยซูคริสต์เชื่อพระเยซูเป็นความรอดวางบนรากฐานที่ถูกต้องแต่การงานที่เราทำหรือรับใช้พระเจ้านี่นะครับหลังจากที่เรามีการได้เชื่ออย่างถูกต้องนี่นะครับหลายคนใช้แรงจูงใจแตกต่างกันในการสร้างแรงจูงใจหนึ่งนะครับตั้งใจจะให้สิ่งที่ทำเนี่ยมีผลกับนิรันดร์กาลหรือว่าคงทนไปอยู่ในสวรรค์ได้ผ่านไปบนสวรรค์ได้มีผลกับชีวิตนิรันดร์ของท่านบางคนนี้นะครับสนใจแค่สิ่งที่มันอยู่ในช่วงชีวิตของท่านอยู่บนโลกสั้นๆนี่นะครับไม่อาจจะแค่ห้าสิบปี ว่ามันจะมีผลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำเพื่อแรงจูงใจบางอย่างที่ไม่ได้เป็นนิรันดร์กาลนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าสิ่งสำคัญอย่างนี้ว่ายังไงเปาโลเขียนในหนึ่งโครินธ์สามสิบสองนะครับบอกว่าแล้วรากฐานผู้นั้นก่อร่างขึ้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งหรือฟางนี่นะครับเปาโลกำลังถามว่าเราสร้างชีวิตของเราเนี่ยด้วยการเห็นแก่นิรันดร์กาลหรือเปล่านะครับวัสดุที่เราสร้างเนี่ยเราใช้แรงจูงใจในการใช้วัสดุแบบไหนในการสร้างชีวิตนะครับ แนวคิดของการที่สร้างอะไรก็ตามเนี่ยนะครับโดยวัสดุที่แพงเนี่ยนะครับเป็นแนวคิดของการ ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้านะครับพระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าและสิ้นสุดความคิดของเจ้านะครับนี่เป็นบัญญัติข้อใหญ่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเวลาเราทำอะไรเพื่อพระเจ้านะครับต้องทำด้วยสุดใจของเราผมจำได้นะครับผมซื้อเรือนหอหนึ่งเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเป็นคอนโดอยู่แถวท่าพระนะครับ ผมจำได้ว่าผมกะว่าจะอยู่ที่นี่ถาวรเลยนะครับเพราะใกล้บ้านพ่อผมก็เลยเลือกม่านที่ดีที่สุดนะครับม่านสีแดง รางไม้สักอะไรอย่างเงี้ยนะครับโซฟาก็ซื้อเอ่อที่ผมคิดว่าดีสุดเป็น memory foam อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ซื้อของถูกเกินไปเพราะว่าไม่ซื้อของถูกเพราะผมรู้สึกว่าผมจะอยู่ที่นี่ถาวรนะครับหมายว่าผมก็รู้สึกว่าผมสุดใจสุดเงินนะครับพูดง่ายๆเวลาเราทำอะไรเพื่ออาณาจักรพระเจ้าด้วยท่าทีที่เห็นแก่นิรันดรนี่นะครับก็คือท่าทีของการรักแบบสุดให้เวลาที่ดีที่สุดกับพระเจ้าให้เงินทองที่ดีที่สุดกับพระเจ้าให้ความสามารถที่ดีที่สุดกับพระเจ้าไม่ได้เอาแค่เศษเวลาไม่ได้เอาแค่เศษความสามารถหรือเศษเงินทองมาใช้ในการทำอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของทางพระเยซูว่ามันวางบนรากฐานของพระเยซูเพราะฉะนั้นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้านะครับการใช้อะไรที่เป็นสุดจิตสุดใจ ทำไปในอาณาจักรนี้นะครับคือแนวความคิดของการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับพระเจ้านะครับแนวความคิดหรือท่าทีแบบนี้นะครับเป็นท่าทีของการเอาวัสดุที่แข็งแรงมาสร้าง ผลงานของท่านแล้วมันจะอยู่ไปถึงนิรันดรอยู่ไปถึงบนสวรรค์นี้นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เลยระบุว่าวิธีการที่เอาวัสดุที่แพงที่ดีที่ที่สุดนี้นะครับมาสร้างการงานของพระเจ้าบนรากฐานของพระเยซูนี่นะครับก็เลยถูกระบุว่าถูกสร้างด้วยทองคำเงินแล้วก็ จริงๆเพชรพลอยแต่จริงๆในความจริงเนี่ยในภาษาเดิมนี่แปลผิดนะครับภาษาไทยเนี่ยแปลไม่เข้าใจทำให้เข้าใจผิดกันไปใหญ่ทองคำนะครับในภาษาเดิมใช้คำว่าชูชูซอสนะครับเป็นวัสดุทองคำที่แพงที่สุดนะครับในอาณาจักรโรมัน ไม่มีอะไรแพงแล้วก็มีค่ามากกว่าทองคำแล้วนะครับแล้วจริงๆก็คือหายากมากๆนะครับ ทองคำนี้นะครับโดยธรรมชาติเนี่ยไม่แข็งแรงพอจะก่อสร้างอะไรได้เลยนะคือทำเป็นเสาอะไรก็ไม่ได้นะครับหนักมากๆแล้วก็ความอ่อนนะครับแต่จริงๆก็คือใช้ในการตกแต่งอาคารที่มีความสำคัญ ด้านนอกแล้วก็ด้านในอาคารนะครับเป็นการบอกว่าอาคารเนี้ยสำคัญมากๆนะอาจจะเป็นพระราชวังอาจจะเป็นวิหารของพระนะครับซึ่งการใช้ทองคำเนี่ยเป็นการแสดงถึงการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับ ที่สุดสุดจิตสุดใจนะครับกับอาคารหลังนั้นนะครับคำว่าเงินเนี่ยใช้คำว่าอากูรอสนะครับที่แปลว่าเหรียญเงินหรือว่า คำนี้เป็นไอเดียของการใช้เงินที่เป็นวัสดุในการทำเหรียญเพื่อซื้อขายนี่นะครับในการตกแต่งอาคาร ซึ่งแน่นอนนะฮะ ก็คือเป็นวัสดุที่มีราคาแพงเช่นเดียวกัน ในกิจการบทที่สิบเก้าข้อที่สี่เนี่ยบอกว่าพระอาร์เทมิสก็ทำด้วยเงินนะครับหมายว่าการใช้เงินเนี่ยทำวัสดุอะไรนะครับก็หมายถึงการให้คุณค่าการเป็นของแพงเป็นของพรีเมียมเป็นของมีราคาในสมัยนั้นนั่นเองพระคัมภีร์ให้ภาพของการที่คนเนี่ยทุ่มเทจ่ายราคาเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าให้สิ่งที่ดีที่สุดให้ทองคำและเงินเพื่อจะตกแต่งพระวิหารของพระเจ้าให้ดีที่สุดนะครับตอนดาวิดสร้างพระวิหารนะครับดาวิดสร้างไม่ได้เพราะมือเปื้อนเลือดนะครับแต่ถ้าคำนวณคร่าวๆนะครับทรัพย์สินที่ดาวิดให้กับซาโลมอนในการสร้างพระวิหารเนี่ยดาวิดให้ทองคำและเงินของเขาคือสิ่งที่มีค่ากับเขาให้เงินไปประมาณเกือบ สองหมื่น ล้านนะครับในการสร้างพระวิหารของพระเจ้าใช้ของดีที่สุด the best ในการสร้างพระวิหารของพระเจ้านะครับและคำที่เข้าใจผิดคือคำว่าเพชรพลอยในความเป็นจริงนะครับคำนี้มาจากคำว่า lithos timios นะครับที่แปลที่เป็นคำว่า lithos แปลว่าหินนะครับและคำว่าทีเมานะครับที่แปลว่ามีเกียรติมีคุณค่าหินที่เนี้ยไม่ใช่เพชรพลอยไม่ใช่หยกไม่ใช่อัญมณีนะครับแต่เป็น หินประเภทที่มีค่าก็คือว่าหินอ่อนแล้วก็หินแกรนิตซึ่งเป็นวัสดุในการก่อสร้างอาคารสมัยก่อนที่แข็งแรงแล้วก็แพงที่สุดนะครับ top top เลยนะฮะ marble จากอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายว่าพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงว่า ใช้หินที่มีค่าในการสร้างอาคารและตกแต่งอย่างสวยงามด้วยเงินและก็ทองคำนะครับวัสดุทั้งทองเงินหินอ่อนนี้นะครับเป็นวัสดุที่แพงที่สุดในการก่อสร้างในเวลานั้นนะครับเป็นสิ่งที่ทนทาน แล้วก็อาคารไหนสร้างด้วยวัสดุแบบนี้นะครับก็จะทนจนถึงปัจจุบันเลยทัชมาฮาลนี่นะครับสร้างมากี่ร้อยปีหินอ่อนเหล่านี้นะครับก็ยังคงถึงปัจจุบันหมายว่าการ ทำอะไรนะครับด้วยความรักพระเจ้าสุดใจจ่ายราคาให้สิ่งที่ดีที่สุดในการทำเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยนะครับ เป็นแรงจูงใจที่ถูกต้องและจะมีผล ในการผ่านไปถึงนิรันดร์กาลนะครับการที่ทำอะไรให้พระเจ้านะครับทำแบบลวกๆทำแบบไม่ให้ความสำคัญทำแบบเอาของ second grade เวลาเกรดสองความสามารถเกรดสองของท่านนะครับมาใช้ในอาณาจักรพระเจ้าเนี่ยนะครับไม่ต่างกับการใช้วัสดุอีกประเภทหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้เป็นของที่แพงมันไม่ได้เป็นของที่มีค่ามันไม่ได้มีค่าสำหรับท่านในการจ่ายออกมานะครับหมายว่าการสร้างสิ่งเหล่านี้ด้วยแรงจูงใจในการให้สิ่งดีที่สุดกับพระเจ้าเป็นแรงจูงใจของทองคำเงินแล้วก็หินอ่อนหินแกรนิตนั่นเองนะครับ เปาโลยังเปรียบเทียบอีกนะครับว่ามีคนอีกประเภทหนึ่งใช้วัสดุที่ชั่วคราวมากๆนะครับในการก่อสร้างขึ้นมาบนรากฐานของความเชื่อของของของพระเจ้าของพระเยซูนี่นะครับบนพระเยซูนี่นะครับก็คือไม้ฟางแล้วก็หญ้าแห้งนะครับ คำว่าไม้เนี่ยนะครับมาจากคำว่าซูลอสนะครับที่แปลว่าไม้กิ่งไม้ไม่เป็นไม่ใช่เป็นไม้เป็นแผ่นๆนะเป็นกิ่งไม้เป็นเศษไม้นะครับที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงเป็นกิ่งไม้แห้งนะครับภาพนี้เป็นวัสดุที่ชั่วคราวมากๆเลยสร้างเพิงนี้นะครับราคาถูกนะครับสร้างบ้านแบบเร็วๆเป็นวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านทาสในโรมที่ถูก ที่สุดนะครับ christian หลายคนนะครับเอาเศษขยะมาให้พระเจ้านะครับเอาเศษเวลาของท่านมาให้พระเจ้าเอาเวลาส่วนใหญ่นะครับทุ่มเทไปกับการทำอะไรบางอย่างในโลกนี้ด้วยการเห็นคุณค่าให้เวลาดีที่สุดทุ่มเทมากที่สุดในการเรียนหนังสือแต่ว่าในพระเจ้านะครับให้เศษเวลาว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่มานี่นะครับบางคนเนี่ยเอาสิ่งที่ลวกๆในชีวิตของตัวเองนะครับมาให้กับพระเจ้าสิ่งเหล่านี้ครับจะดูเหมือนกับสร้างขึ้นมาแล้วมีตัวตนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันมันเป็นวัสดุที่ ตั้งใจแค่จะทำให้คนเห็นแค่นี้ว่ามาโบสถ์แล้วไม่ได้ให้สิ่งที่ดีสุดกับพระเจ้าเนี่ยนะครับแรงจูงใจไม่ได้สนใจในเรื่องของนิรันดร์ไม่คิดว่านิรันดร์เป็นจริงไม่คิดสวรรค์เป็นจริงไม่คิดว่ารางวัลเป็นจริงสวรรค์เป็นเรื่องจริงไม่ได้จริงจังอะไรมากกับเรื่องนี้นะครับนี่แหละแรงจูงใจของการใช้ไม้ในการสร้างชีวิตของท่านขึ้นมานะครับพระคัมภีร์บอกต่อไปนะครับในคำว่าฟางนะครับคำว่าฟางใช้คำว่าชอทอสที่แปลว่าหญ้าหรือฟางนะครับฟางเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเลยนะครับเป็นอาหารสัตว์เป็นวัสดุที่อ่อนแอและแย่ที่สุดนะครับซึ่งทาสในโรมเนี่ยจะใช้ในการทำหลังคา คำว่าหญ้าแห้งนะครับมาจากคำว่าคาลาเม่นะครับที่แปลว่าวัสดุที่ให้สัตว์ ที่สัตว์ไม่กินแล้วนะครับเป็นหญ้านะครับซึ่งปกติจะใช้เป็นตัวในการปูพื้นกันความร้อนนะครับซึ่งวัสดุตัวนี้ ทาสในโรมเนี่ยเอามาใช้ทำเป็นกำแพงเปาโลก็เลยถามว่าเราว่านะครับเอ๊ะแล้วคุณสร้างชีวิตของเราเนี่ยขึ้นมาโดยแรงจูงใจแบบไหนเอาของไร้ค่าเอาเวทเศษเวลาทำแค่เพื่อปะหน้าให้คนรู้จักว่าท่านเป็น christian คนหนึ่ง เข้ามาในโบสถ์หรือเปล่านะครับท่านไม่เคยให้สิ่งดีที่สุดนะครับกับพระเจ้าเงินของท่านอยู่ในบางสิ่งที่เป็นสิ่งอนิจจังในโลกนี้นะครับไม่ได้ทุ่มเทเวลาหรือว่าทำสิ่งต่างๆเพื่อจะให้คนมารู้จักกับพระเยซูนะครับการใช้สิ่งเหล่านี้นะครับคนที่ไม่สนใจและเล็งว่าจะสร้างอาคารให้คงทนถาวรตลอดไปไม่ได้สนใจว่าผลของนิรันดร์กาลนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยก็แค่อาจจะสุดท้ายเนี่ยแค่พอเก็บเกี่ยวในโลกนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นแรงจูงใจประเภทที่สร้างชีวิตบนพื้นฐานของไม้ฟางและหญ้าแห้งนะครับผมอยากบอกจริงๆนะครับแน่นอนฮะการสร้างอาคารด้วย เพชรทองแล้วก็ต้องจ่ายราคานะครับการจ่ายราคาเหยียดออกในการ มีโอกาสได้สร้างชีวิตบนรากฐานของพระคัมภีร์นะครับวันนี้มีคำถามหลายคำถามกับท่านเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเราสร้างชีวิตแต่งงานของเราอย่างไงนะครับสร้างบน เห็นแก่เพื่อจะให้ลูกหลานเราติดตามพระเจ้าหรือเปล่านะครับความสัมพันธ์พันธกิจธุรกิจนะครับการเงินของเราเราทำด้วยหลักการของพระคัมภีร์หรือเปล่าเราจ่ายราคาเพื่อจะสร้างสิ่งที่สมควรในการติดตามพระเจ้ามากขึ้นหรือเปล่านะครับการที่เรานะครับเอาวัสดุมาแบบประเภทไหนนะครับมาสร้างในชีวิตของเรานี้นะครับจะมีผลกับชีวิตของเราจริงๆนะครับวันสุดท้าย สิ่งที่เราสร้างนะครับวันหนึ่งเนี่ยแน่นอนฮะมันจะมีผลแค่ชั่วคราวถ้าเป็นไม้ฟางและหญ้าแห้งอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านมีผลกับชีวิตของท่านประมาณสักสิบปียี่สิบปีแล้วก็พังแต่ว่าการใช้แรงจูงใจที่ถูกต้องนะครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการที่ท่านทุ่มเทในการติดตามพระเยซูนะครับเป็นเรื่องที่จะส่งผลในนิรันดรนะครับบนสวรรค์ก็มีบำเหน็จมีรางวัลมากมายนะครับพี่น้องอย่าพยายามใส่ใจในเรื่องพระหัตถ์หรือพระพรมากนักนะครับมันเป็นเรื่องชั่วคราวจริงๆประเด็นก็คือว่าคนที่สารวนอยู่แค่ว่าจะเห็นการอวยพรในโลกนี้มากเท่าไหร่หรือเปล่าเนี่ยนะครับท่านไม่ต่างกับคนที่พยายามจะบูชาพระในสมัยโรมันบูชาให้ถูกยังไงเพื่อที่จะได้พระพรมามากขึ้นสิ่งที่ท่านต้องโฟกัสคืออะไรรู้ไหมครับการที่ท่านจะเป็นเหมือนพระเยซูการที่ทำงานที่พระเจ้ามอบหมายมาให้เสร็จเข้าใจไหมครับงานที่ถูกมอบหมายมาให้ท่านเนี่ยทำเสร็จหรือเปล่าหรือว่าท่านสนใจแค่ว่าจะใช้พระเจ้าเป็นอุปกรณ์ขอยังไงทำยังไงถึงจะมีการอวยพรมาก มากขึ้นมาเป็นเศรษฐีนู่นนี่นะครับได้เงินอนิจจังมาจำนวนมากแล้วท่านก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไรนะครับเพราะว่าท่านก็กินข้าวได้แค่สามมื้อนอนได้แค่ห้าฟุต แอร์ก็เปิดได้แค่ตัวเดียวสองตัวก็หนาวบ้านก็อยู่ได้แค่หลังเดียวนี่นะครับหลายครั้งท่านสารวนเกินไปกับสิ่งเหล่านี้นะครับท่านกำลังหลงไปในความ รู้สึกว่าอยากจะมีอยากจะได้มากขึ้นนะครับพี่น้องการให้การให้รถยนต์กับเด็กอายุห้าขวบเป็นเรื่องอันตรายนะแต่ว่าการให้รถยนต์กับเด็กที่อายุสิบแปดบรรลุนิติภาวะแล้วเป็นประโยชน์แม้ว่าพระเจ้าผู้ทรงพระชนนะครับใส่ใจชีวิตท่านสิ่งที่สำคัญคือท่านต้องเชื่อฟังเดินตามพัฒนาชีวิตนะครับเป็น christian ที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นไม่รักโลกนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยท่านก็ขอพระพรจากคลังแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าจะประทานให้กับท่านมีมากเกินพอสำหรับการทำงานที่ถูกมอบหมายมาให้สำเร็จ เรานะครับไม่ได้มีเป้าหมายมาเพื่อที่จะมีสะสมไว้ให้มากแล้วเงินหายในวันสุดท้ายเรามีเป้าหมายเพื่อที่เรานะครับจะเติบโตขึ้นเหมือนกับพระเยซูมากขึ้นแล้ววันสุดท้ายทำงานที่พระเจ้ามอบหมายให้เราสำเร็จพี่น้องจะมีประโยชน์อะไรครับวันหนึ่งท่านมีบ้านนะครับห้าสิบล้านสามสิบล้านแล้วท่านก็ไม่มีผลอะไรกับใครเลย นะครับท่านไม่ไม่เคยพาใครมารู้จักกับพระเจ้าได้เลยท่านไม่เคยใช้เงินอาธรรมให้เป็นประโยชน์ในการพาคนมากมายมารู้จักพระเจ้าในการสร้างเพื่อนพี่น้องเงินไม่ได้มาเพื่อให้ท่านรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับเงินมาเพื่อให้ท่านใช้หว่านออกไปให้ได้มากที่สุด ปริมาณเงินที่คงเหลือในบัญชีอย่างสม่ำเสมอเป็นตัวสะท้อนว่าท่านได้หว่านออกไปอย่างสมควรเรื่อยๆนะครับ มีเงินมากไม่ผิดนะครับแต่ว่าท่านใช้เพื่ออะไรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญพี่น้องอย่าหลงประเด็นนะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องอยากมีพระพรมากขึ้นสูงขึ้นพี่น้องพระเจ้านี่นะครับ มีสติปัญญาพอที่จะไม่ปล่อยให้ลูกตัวเองเสียคน นะครับในการทำโบสถ์หรือว่าการรู้จักพระเจ้านะครับผมเป็นสิ่งหนึ่งก็คือว่าพระเจ้านี่นะครับ ให้อย่างเหลือเฟือจริงๆนะครับเราอยากทำอะไรอยากใช้อะไรเรามีเพียงพอทุกอย่างแต่แน่นอนนะครับประเด็นก็คือว่าเราเราใช้ไปเป็นประโยชน์หรือเปล่า นะครับเราไม่ใช่ เราไม่ได้เรานี่นะครับใช้เป็นพรมากมายนะครับเราถวายไปหลายที่มากเลยในงานของพระเจ้าเพื่อให้เกิดผลมากนะครับแล้วก็เราก็ดีใจที่เราใช้เงินไปมากในปริมาณที่สมควรในแต่ละเดือนเพราะว่าเรารู้ว่าเราได้หว่านออกไปมากกว่าที่จะเก็บเอาไว้เพื่อความสบายใจนะครับของศิษยาภิบาลหรือว่าความสบายใจของโบสถ์พี่น้องคริสตจักรนะครับพระเจ้าจะดูแลแล้วก็อวยพรพี่น้องพระเจ้าทรงพระชนอยู่นะครับแล้วก็พระเจ้าไม่ใช่ตู้ slot machine นะครับทำหนึ่ง สอง สามหยอดเหรียญให้ครบห้าเหรียญแล้วพระเจ้าจะให้พระพรลงมาทุกคนพระเจ้าพิจารณาเป็นแต่ละคนนะครับหลายคนจะไม่ชอบคำสอนแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องตัดสินใจถ่อมใจลงนะครับเชื่อฟังนะครับแต่พี่น้องฟังดีนะครับแต่มันปลอดภัยฮะพี่น้องเข้าใจไหมครับหลายคนนี้นะครับพี่น้องลืมไปหรือเปล่าว่าวันหนึ่งนะครับระบบโลกนี่นะครับถ้าท่านยืนหยัดติดตามพระเจ้านี่นะครับท่านจะซื้อขายไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านไม่รับเครื่องหมายหมายว่าความร่ำรวยนะครับมีประโยชน์เฉพาะการที่ทำชื่อเสียงให้กับพระเจ้าในเวลาที่จำกัดเท่านั้น เราไม่ได้มีเวลามากพอนะครับเพื่อที่เราจะเก็บเอาไว้ไว้เพื่อตัวเองอะไรบางอย่างพี่น้องอย่าหลงประเด็นอย่าเป็น christian ที่ขาดปัญญานะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยท่านจะเสียใจจริงๆว่าการที่ท่านไม่ได้สนใจเกี่ยวกับนิรันดรสนใจแต่แค่เรื่องสั้นๆนี่นะครับสามสิบปีหกสิบปีบนชีวิตนี้นะครับสนใจจะสร้างอะไรขึ้นมาให้มันมีบ้านไม้ที่ใหญ่โตนี่นะครับมันจะไม่ส่งผลถึงนิรันดรจริงๆวันหนึ่งท่านจะกลายเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลยบนสวรรค์เพราะท่านสารบนแต่ว่าวันนี้ฉันจะมีเงินมากมายฉันจะมีรถกี่คันฉันจะ อะไรวูบวาบวูบวาบเลยนะครับ เพราะใจท่านนี่นะครับเป็นคนเป็นคนเนื้อหนังแล้วก็ไม่คิดสารวนกับเรื่องที่อยู่บนสวรรค์ ท่านก็เลยสนใจแต่เรื่องบนโลกว่าท่านจะมีอะไรมากขึ้น อยู่ตรงนี้จะแรงกว่าตรงนั้นอะไรนี้นะครับผมผมรักท่านนะครับ แต่ผมเตือนท่านด้วยความหวังดีจริงๆว่าท่านเข้าใจผิดแล้วนะครับท่านไปผิดทางแล้วนะครับ แน่นอนนะครับโบสถ์ มีอย่างมากมายนะครับ เหลือเฟือมากๆเลยนะครับ เรา ถ้าพี่น้องไปก็จะเห็นเราใช้อุปกรณ์ดีสุดเลยนะครับ ที่พระเจ้าให้เรามา แต่ว่าประเด็นคือเราไม่หลงประเด็นไปในเรื่องอย่างนั้น เราสนใจในเรื่องการรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์นะครับ การเดินติดตามพระเจ้า การรับใช้พระเจ้า การห่วงใยญาติมิตรที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าเรื่องนี้สำคัญกว่า พี่น้องจะมีประโยชน์อะไรครับ ท่านยอดเยี่ยมมากในสายตาทุกคนแต่ลูกท่านตกนรก ลูกท่านไม่เอาพระเจ้าสักคนนะครับ พี่น้องอย่าไปใส่ใจเรื่องพวกนั้นสามีท่านไม่เคยคิดจะมาโบสถ์เลย เพราะชีวิตท่านไม่เคยมีผลกระทบกับใครเลย อย่าคิดนะครับ ผมไม่ได้มาว่าใครนะครับ อย่าเข้าใจผิดแต่ผมอยากให้ท่านคิดนิดนึง ว่าประเด็นคืออะไรกันแน่ในชีวิตนะครับ ท่านเกิดมาเพื่ออะไร จะมีประโยชน์อะไรนะครับ ที่ท่านรับมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาอย่างมากมายแล้วสุดท้ายนะครับ ท่านอาจจะละเลยบางเรื่องไปบนชีวิตของท่านพี่น้อง เราไม่มีเวลานะครับ ที่จะย้ายไปย้ายมาในในในความเชื่อนะครับ เราต้องปักหลักสักที่หนึ่งแล้วก็สร้างชีวิตขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราจะเอารางวัล ในวันหนึ่งเราต้องอยู่ในกรมกรองนะครับ ชัดเจนถ้าพระเจ้านำท่านไปที่อื่นก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ผม รักท่านแล้วก็ขออวยพรท่านแต่หนุนน้ำใจจริงๆนะครับสักที่นะครับที่ปักหลักแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างเข้มข้นกับพระเจ้า เพื่อจะให้เห็นว่ารางวัลท่านจะไม่หายไปในวันสุดท้ายนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ